นี่น้อง
ครับผม เรียกผมเหรอครับ
แล้วแกเห็นแถวเนี้ยมีใครไหม เติมลมให้ฉันหน่อยสิ
ขอโทษนะครับที่นี่ลูกค้าต้องเติมลมเองนะครับเพราะว่าทางเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายครับ
เฮ้ย ฉันแต่งตัวสวยขนาดเนี้ยจะให้นั่งกับพื้นเติมลมแล้วไงโง่ ฉันไม่ให้แกเติมฟรีๆนะมีทิปให้จะเอาไหม
ก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับ อะไรอะครับ
ทิปไง
ฮะ5 บาท ลุงงี้ให้เติมเองก็ดี คนอะไรสวยแต่
ทำไมมันน้อยไปเหรอ แต่ละลูกอย่างแกเนี่ยก็เหมาะกับเศษเงินแบบนี้เนี่ยแหละไอเด็กปั๊ม ฉันไม่อยากจะลดตัวลงมาเสวนาด้วยหรอกนะจนแล้วยังเรื่องมากอีก
อะไรวะ คนแบบนี้ก็มีด้วย
นี่ป้า
คะ
ห้องสัมภาษณ์ไปทางไหนอ่ะฉันเดินสองรอบแล้วหาไม่เจอเลย
อ๋อเหรอคะ เออเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยค่ะก็ถึงแล้ว
อืม
ขอบคุณสักคำก็ไม่มี เด็กสมัยนี้
เดี๋ยว เออโอ๊ย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ นี่ปากกาคุณครับ
อี ทำไมมือสกปรกนี้เนี่ย
ผมขอโทษครับพอดีผมเพิ่งเปลี่ยนยางมาปากกาคุณครับ
อี ฉันไม่ใช่แล้วสกปรกคนงานฉันต่ำหลบไป
ครับครับครับ อะไรของเขาเนี่ย
ค่ะน้ำนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ออกไป แกอย่าเอามือสกปรกมาแตะโทรศัพท์ฉันนะ
ดิฉันขอโทษจริงๆนะคะ
แกรู้ไหมว่าไอโฟนฉันราคาเท่าไหร่
ขอโทษจริงๆนะคะคุณดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ขอโทษแล้วมันจะหายไหม แกมีปัญญาซ่อมให้ฉันเหรอ แค่เปลี่ยนหน้าจอเนี่ยก็ไม่หมื่นแล้วนะ
เงินเดือนแกทั้งเดือนอะยังซ่อมหน้าจอไม่ได้เลย ทำงานกระจอกกระจอกเงี้ย ยังซุ่มซ่ามอีก ทำไมแม่บ้านที่มันห่วยแตกอย่างนี้เนี่ย ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่นี่เมื่อไหร่นะ แกคนแรกที่ฉันจะไล่ออก
เออ
โอ๊ยฉันมั่นหน้าเหลือเกินนะว่าจะได้เป็นผู้จัดการที่เนี่ย ที่นี่อ่ะเขาเน้นงานบริการนะ ถ้าเธอมีโอกาสแบบเนี้ยฉันว่าเธอกลับไปเถอะ ไม่ได้ถามความคิดเห็นอย่าสะเอะ
เธอไม่ใช่คนที่ตัดสินว่าใครจะได้หรือไม่ได้
ฮะสมน้ำหน้าจอแตก นี่แกทำไม
คุณสองคนอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะ ยังไงดิฉันต้องขอโทษคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอโทษแล้วมันจะหายไหมนางแม่บ้าน
เออ
อ่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำนะคะ
ค่ะ
เออคุณสองคนใช่ที่จะมาสัมภาษณ์หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณสองคนที่ห้องสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
คุณหญิงคะคือว่าดิฉันทำ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง พี่ไปเถอะ
ค่ะ
งั้นเชิญคุณสองคนตามฉันมาไปห้องสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหญิง
อ้าว รู้จักฉันด้วยเหรอ
เอ้า ก็ต้องรู้จักสิคะ ดิฉันก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนมาสัมภาษณ์ว่าที่เนี่ยใครเป็นผู้บริหาร แล้วก็ที่เนี่ยเขาบริหารกันยังไงนะคะ
อืมเหรอคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ดิฉันก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ คุณหญิงเนี่ย ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ งานที่นี่เป็นงานบริการ ฉันอยากได้ผู้จัดการที่เข้ากับพนักงานได้ทุกระดับ ปั๊มของเราเป็นแบบครบวงจรค่ะ ไม่ได้เป็นแค่จุดเติมน้ำมันอย่างเดียว ปั๊มของเรายังมีทั้งอู่ซ่อมรถ คาเฟ่ และร้านอาหารในนี้อีกค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องการผู้จัดการที่อ่อนน้อม สุภาพ และมีมารยาทกับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะกับลูกน้องหรือกับลูกค้า เราให้เกียรติทุกคนเท่าเทียมกัน
จริงค่ะ เราต้องให้เกียรติกับทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือลูกค้า
หรอคะ ส่วนเรื่องค่าเสียหายโทรศัพท์ของคุณ ดิฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองค่ะ ยังไงก็ต้องขอโทษคุณแทนแม่บ้านด้วยนะคะ ที่ไม่ระวัง
เออไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันไม่ถือสาค่ะ ขอแค่ได้เป็นผู้จัดการที่นี่ก็พอค่ะ
คุณไม่ให้เกียรติคนอื่นเลย กิริยาก้าวร้าว ฉันว่าคุณกลับไปเถอะค่ะ
เออฉันอธิบายได้นะคะคุณหญิง
สวัสดีครับ เออขอโทษนะครับพี่หญิงที่ผมมาช้า
พี่เหรอ
มาช้าจัง
โหพี่เครื่องเติมลมยางมันเสียผมก็มัวแต่โทรเรียกช่าง เลยมาช่วยพี่สัมภาษณ์งานช้าเลย เออแล้วนี่พี่สัมภาษณ์ใครไปแล้วบ้างอะ
ยังไม่ได้เริ่มสัมภาษณ์เลย แต่ที่แน่ๆ ไม่ผ่านละหนึ่งคน
อ๋อเหรอครับ เออ นี่ประกาศคุณครับผมคืน
ขอบคุณค่ะ
แต่ผมว่า อีกคนก็ไม่ต้องสัมภาษณ์หรอกครับ ไม่ผ่านเหมือนกันอะ
เอ้า ทำไมล่ะ
ก็
ฉันแต่งตัวสวยขนาดเนี้ยจะให้นั่งกับพื้นเติมลมแล้วไงไอ้โง่สารรูปอย่างแกเนี่ยก็เหมาะกับเศษเงินแบบนี้เนี่ยแหละไอเด็กปั๊ม
อะไรวะ ขอโทษนะครับ เชิญครับ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกคุณนะ
เราลองสัมภาษณ์กันก่อนไหมคะ เราลองสัมภาษณ์กันก่อนไหมคะ ดิฉันคิดว่าดิฉันสามารถบริหารงานของที่นี่ได้นะคะ เราก็สามารถเข้ากับพนักงานทุกคนได้ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
ผมว่านะ คุณอย่าลดตัวมาคุยกับเด็กปั๊มอย่างผมเลย เชิญครับ เชิญ
เชิญค่ะ เป็นไงล่ะ พี่บอกแล้วว่าเราต้องไปเรียนรู้หน้างาน เราจะได้เจอลูกค้า เจอลูกน้อง ว่าแต่ละคนอ่ะเป็นยังไง งานปั๊มแบบครบวงจร มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
อืม นั่นน่ะสิพี่ แค่จะหาผู้จัดการมาดูแลปั๊มสักคนอ่ะ มันยังยากขนาดนี้เลย
อิ่มวันนี้เรามีนัดเลี้ยงรุ่นกันนะลืมหรือเปล่า
เออจริงด้วยลืมไปเลยอ่ะโหจะเที่ยงแล้วอ่ะ ยังส่งงานไม่เสร็จเลยฉันจะไปทันไหมเนี่ย
ทันสิ
เออ คงทันแหละถ้าฉันห่อไปอ่ะ
โอ้ยบอกว่าทันก็ทันสิเดี๋ยวฉันแวะไปรับ
มารับจริงเหรอ อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
เอ็มขึ้นรถ
ขอบคุณนะอุตส่าห์แวะมารับอ่ะเมื่อไหร่จะมีรถเป็นของตัวเองบ้างก็ไม่รู้
เออนะขยันทำงานเยอะๆเดี๋ยวก็มีเองแหละปะ เอ๊ะจำได้ว่าแถวๆสี่แยกนี้นะ
นั่นนะสิวนมาสองรอบแล้วนะหาไม่เจอสักทีเนี่ย
เดี๋ยวโทรถามทางยีเฟิร์สดีกว่า แยกไหนนะเฟิร์ส ฮะอะไรนะให้ฉันเปิด GPS เอง อ๋อ เฮ้ยทรายเฮ้ยคน อะไรของมันเนี่ย แกเดินข้ามถนนยังไงเนี่ย
โหคุณ ฉันขอโทษ
เฮ้ยทรายรถแกเป็นรอยหมดเลยอะ
เฮ้ยไหนอะ หืม นี่นางคนข้ามถนนแกเดินยังไงของแกเนี่ย
เออฉันขอโทษ แต่เมื่อกี้ก่อนข้ามถนนฉันก็ดูรถแล้วนะ
นี่แกว่าฉันขับรถไม่ดูใช่ไหม
ทราย มานี่ ก็อย่าไปเสียเวลาคุยกับคนข้างถนนนี่เลย ฉันว่าโทรเรียกประกันเถอะ
อิ่ม เฝ้าหนังนี่ไว้นะอย่าให้มันหนีไปไหนแกต้องรับผิดชอบค่าเสียหายรถฉัน
รีบโทรเรียกประกันมาเลยก่อนที่มันจะหนีอ่ะ ดูท่าทางอ่ะไม่น่าจะมีปัญญาชดใช้ค่าเสียหาย
พี่เกิดเรื่องแล้วมาหาฉันที่รถหน่อยสิเรียกประกันให้ด้วยนะ มาเร็วๆนะพี่เดี๋ยวคู่กรณีมันจะหนี
นี่คุณ รถโดนฟุตบาทแค่นิดเดียวเองอะฉันว่าแค่ขัดมันก็น่าจะออกแล้วมั้ง นิดๆหน่อยๆเอง เนี่ยไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง
อย่ามาจับรถฉันนะ เอามือสกปรกของแกออกไปเดี๋ยวนี้ ดิฉันเสียเวลามามากแล้วนะ อย่ามาทำให้ฉันอารมณ์เสียไปมากกว่านี้
แหมทรายก็ใจร้าย คนข้างทางข้างถนนแบบนี้ก็แค่อยากจะลูบไล้รถแพงๆให้เป็นบุญมือวาสนา คงจะดูเป็นหรอกว่ารอยถลอกแบบนี้แค่ขัดก็ออกอะ
นี่ แกพูดแบบเนี้ย คิดจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม อิ่ม ถ่ายวิดีโอไว้นะ เผื่อมีคนหนี คงไม่มีปัญญารับผิดชอบหรอก
โถคุณ แผลเล็กๆแค่เนี้ยถ้าเป็นฉันนะ ฉันอยากได้ยินแค่คำขอโทษ ไม่เรียกร้องค่าเสียหายโวยวายกันแบบนี้หรอก
อุ๊ยอิ่มนางเนี่ยมันกำลังจะบอกว่ามันอะรวยแล้วก็ใจดีแผลแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ก็พูดได้สิ ไม่ใช่รถมัน ดูสารรูป มีปัญญาเก็บตังค์ซื้อรองเท้าให้ได้ก่อนปะ
นี่แกวิ่งตัดหน้ารถฉันยังไงแกก็ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวรอพี่ชายฉันมาก่อนนะ ถ้าคิดจะเบี้ยวนะเจอดีแน่ จะบอกอะไรให้เอาบุญนะ พี่ชายฉันอะคนในเครื่องแบบ ถ้าคิดจะเบี้ยวนะ โดนแน่
พอแล้วทราย อย่าไปขู่มันเยอะ เดี๋ยวมันจะเป็นลมไปซะก่อน เดี๋ยวจะไม่มีใครชดใช้ค่าเสียหายให้แกนะ
นั่นไง พี่ฉันมาแล้ว พี่จัดการนางนี่ให้ฉันที มันจะไม่รับผิดชอบค่าเสียหาย มันบอกว่าแผลแค่เนี้ย ถ้าเป็นรถมันอะมันต้องการแค่คำขอโทษ
ทำเป็นคนดีของสังคม ไม่มีปัญญาซะมากกว่า กระแดะ
มันทำเหมือนมันสวยแล้วรวยมากอะพี่ คุณบอส ไหนบอกว่ารถเข้าศูนย์ไงล่ะคะ
คุณหนู ผมขอโทษนะครับ รถเป็นไรมากหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมโทรเรียกประกันก่อนนะครับ
ไม่ต้อง นี่คุณเอารถบริษัทไปให้คนอื่นใช้นอกเหนือจากงานได้ไงคะ นี่มันรถของผู้บริหารนะ มีไว้สำหรับรับส่งผู้บริหาร เข้าใจไหม
ขอโทษครับ
พี่มันเป็นใครอะ
เขาเป็นคุณหนูลูกท่านประธาน เจ้าของรถนะสิ ว่าไงยายสาย
พี่ ฉันมีเรื่องจะให้พี่ช่วยหน่อยน่ะ พี่พอจะมีรถให้ฉันยืมสักคันไหม
แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะ ฉันเป็นแค่คนขับรถนะ ไม่ใช่เจ้าของอู่ จะได้มีรถให้แกยืม
อย่าเพิ่งบ่นนะ ก็เพราะว่าพี่เป็นคนขับรถไง ฉันเลยคิดว่าพี่อยากจะช่วยฉันได้ นะพี่นะ หารถให้ฉันสักคันสิ เดี๋ยวเย็นๆฉันก็เอาไปคืนเล่า
เออเดี๋ยวฉันหาให้ รถที่ไหนให้ไหม
สวัสดีค่ะคุณโบ๊ท
สวัสดีครับคุณชม
เป็นไงรถพร้อมไหม
เออยังไม่พร้อมนะครับคุณชมพอดีว่าทางศูนย์เขาโทรมาบอกว่าอะไหล่จะได้เย็นๆนะครับ
เอ้าเหรอ แต่ว่าวันนี้ชมก็ไม่ได้ใช้รถเข้าออฟฟิศอยู่แล้วเอารถไปทำเรียบร้อยค่ะ
อ๋อครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณโบ๊ทแวะส่งชมที่ธนาคารก่อนละกันค่ะกลับชมกลับเองค่ะ
อ๋อได้ครับว่าแต่คุณชมจะไปชุดนี้เหรอครับ
อ๋อค่ะใช่ค่ะชุดนี้แหละธนาคารอยู่แค่นี้เอง
อ๋อครับงั้นเชิญครับคุณชม
ค่ะ
เอาแจรถแล้วขับรถดีๆล่ะ
ขอบคุณนะพี่ แล้วเย็นๆเจอกันนะ
ไปเอ้ยแกก่อเรื่องนะเนี่ย
อ้าวทราย นี่ไม่ใช่รถเธอเหรอ
เออคือว่า
ไงสนุกกันพอหรือยัง คุณโบ๊ท พรุ่งนี้ฉันจะให้ฝ่ายบุคคลออกใบเตือนคุณ โทษฐานให้คนนอกเอารถบริษัทไปใช้
ผมขอโทษนะคุณหนู ผมจะต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วเขาเป็นน้องสาวผมเองครับคุณหนู
จะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่พนักงานบริษัทไม่มีสิทธิ์เอารถไปใช้
เออเออฉันขอโทษค่ะ ฉันแค่อยากขับรถไปอวดเพื่อนแค่นั้นเอง ไม่ได้มีเจตนาร้ายอย่างอื่นเลยนะคะ เออค่าเสียหายเหรอคะ หนูยังไม่มีหรอกค่ะ
กุญแจ
อ๋ออ๋อ
เร็ว
นี่ค่ะโอ้
เรื่องฉันแท้ๆเลย ยีสายเอ้ยฉันไม่น่าใจอ่อนให้รถแกยืมเลยหาเรื่องเดือดร้อนให้ฉันจริงๆ
ฉันขอโทษนะพี่
นี่ทราย ที่หลังอะไม่ต้องลำบากมารับฉันแล้วนะ ถ้าจะนัดกันคราวหน้าก็นู่น เจอกันที่ร้าน
อิม
สายเอ้ยสวยจริงๆเลย